วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยส่วนเก้าธันวามีคนเข้าใจผิดว่าลงถนน นะครับก็คือสรุปแล้วนายนายสนธิจะไม่ลงลงถนนละ อ้างว่าเป็นการเข้าใจผิดกันชุกรู
สนธิขึ้นศาล
นะครับแต่จะไปยื่นคดีหมิ่นประมาท ใครนะหมิ่นประมาทมินนี่ นะครับอ่านะครับ นะครับ นะครับวันนี้เวลาเก้านาฬิกาวันที่สองธันวาคมหกเจ็ดที่ศาลจังหวัดเลยนายสนธิ จำเลยเดินทางมาที่ศาลจังหวัด เลยนัดสืบพยานกรณีนางสาวมินนี่เป็นโจทยื่นฟ้องนายสนธิข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งในชั้นไต่สวนมูลฟ้องพบว่าคดีมีมูลจึงมีคำสั่งรับฟ้องนายสนธิก็ต้องเดินทางมา ศาลนะครับในฐานะจำเลย นะซึ่ง สอบถามนายสนธิถึงกรณีมินนี่ฟ้องหมิ่นประมาทแต่ได้รับการปฏิเสธว่ายังไม่สะดวกเพราะอยู่ในชั้นสืบพยานคดีมินนี่ นะครับเขาไม่อยากจะตอบนะส่วนเก้าธันวามีคนเข้าใจผิดว่าลงถนน นะครับก็คือสรุปแล้วนายนายสนธิจะไม่ลงลงถนนละ อ้างว่าเป็นการเข้าใจผิดกันชุกรู นะครับแต่จะไปยื่นร้องเรียนและกล่าวหารัฐบาลชุดนี้ในสองเรื่องเรื่อง เอ็ม โอ ยู อะไรต่ออะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะ นะครับว่ากันไปว่ากันไป ส่วนเรื่องประเด็นของทนายตั้มคาดว่าอีกหนึ่งถึงสองอาทิตย์ จะไปร้องสรรพากรตรวจสอบ ภาษี นะครับอ่านะว่าได้รับเงินเดือนเดือนละสามแสนเสียภาษีหรือยังนะครับ รวมทั้งเงินที่ตั้มรับมาเจ็ดสิบเอ็ดล้านก็คือพูดง่ายก็จะไปร้องเรียนทนายตั้มที่กรมสรรพากรก็รายงานข่าววันนี้นะครับเรื่องของคุณสนธิก็ว่ากันไปครับ นะว่ากันไปจุกรู จุกรู นะครับรถจอดในห้างต้องระวังนะครับโจรชอบซุ่มดูอยู่โดยเฉพาะพวกที่ชอบใช้รีโมท นะหรือใช้ประเภท walk away ไอ้ประเภทเดินผ่านรถแล้วล็อกอัตโนมัติอันนี้ต้องระวังเพราะคนร้ายมันรอซุ่มอยู่เพราะฉะนั้นเวลาจะล็อกรถเนี่ยคุณก็ต้องล็อกด้วยแมนนวลดีกว่า นะครับ อ่านะครับจุกรูนะครับ อ่าพี่เดรู้ไหมใครใครยิงคุณสนธิร้อยนัดอันนี้ผมไม่ทราบเลยผมไม่รู้เรื่องนะ นะครับนะต้องไปถามคุณสนธินะผมก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ นะครับ อืม อืม ครับ ร้องกองปราบนะเขาบอกร้องกองปราบนะครับ ร้องกองปราบบริษัทเอเจนซี่ นะครับบริษัทที่ขายตั๋วเครื่องบินนะครับ เบี้ยวนะครับเอาเงินไปแล้วไม่ไม่มอบตั๋วเครื่องบินนะครับอ้างขาดสภาพคล่องคาดเหยื่อสูญกว่าร้อยล้านน่ากลัวนะสมัยนี้เวลาฉ้อโกงอันนี้มันเยอะนะ เวลามันโกงอันนี้เงินมหาศาลนะพี่น้องครับนะครับ นะครับ ผู้เสียหายสิบคนเข้าแจ้งความกับกองปราบเพื่อดำเนินคดีกับบริษัทเอเจนซี่รับจองตั๋วเครื่องบิน โรงแรมทัวร์โลโก้ ช้างสีฟ้าหลังจองตั๋วแล้วกลับไม่ได้ตั๋วและไม่ได้รับเงินคืนผู้เสียหายร้อยรายความเสียหายร้อยล้านน่ากลัวเนี่ย อืมการค้นหาเครื่องบินผ่านสกายอะไรแคนเดอร์อะไรเนี่ย โอ้น่ากลัวน่ากลัว อืม แต่ละคนโดนกันไปเนี่ยบางคนสี่ใบก็สองสามแสนเนี่ย มารับตั๋วถึงเวลาไม่มีตั๋วก็ไม่มีตังค์ไม่รู้ว่าตังค์ไปไหนกันหมดเนี่ย สมัยนี้ไอ้เรื่องฉ้อโกงฉ้อโกงมันเยอะทำอะไรก็อย่าหลงเชื่อคนง่ายติดตามเพจพี่เดไว้พี่เดให้ความรู้ทุกวันอ่ะ นะว่างๆก็แวะมาที่สำนักงานพี่เดนะมากินกาแฟ นะครับอืมแวะแวะมาแล้วก็มากินกาแฟที่ที่ร้านพี่เดนะ มาซื้อกระเป๋ากระจูดมาซื้อส่งซื้อเสื้อซื้ออะไรต่างๆนะครับจุกรูนะครับ อ่า อืม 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 นะครับคดีแรกในวิชาชีพสื่อห้าสิบปีสุนันท์นะครับ นะครับ เอ่อที่เป็นนักวิจารณ์หุ้นนะครับนะครับเพิ่งโดนศาลตัดสินจำคุกเนี่ยนะ นะครับ คดีหมิ่นประมาทนี่ก็ต้องระวังนะครับว่า นะ อืม การวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ต้องระวังนะไม่ใช่เป็นสื่อเป็นนักข่าวเป็นอะไรนี่จะจะพูดอะไรก็ได้ไม่ใช่นะอืม อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพด้วยนะครับอาจารย์เดนะครับ ทนายปากแดงจะอุทธรณ์ไหมครับอุทธรณ์ครับเป็นสิทธิ์ของน้องเขานะครับแค่ศาลชั้นต้นนะ นะครับอืม <coughs> มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อืม เอาข่าวอะไรที่น่าสนใจนะ ปัญหาเงินรัฐขาดบัญชี นะครับนะลามสี่หน่วยงานกทมข้อมูลใหม่ปัญหาเงินรัฐขาดบัญชีสตงพบสอบสี่หน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร ศูนย์บริหารเบิกจ่ายตรงสำนักการคลังสำนักการระบายน้ำสำนักงานเขตพระนครมีข้อบกพร่องชี้เจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายวินัยการเงิน ระเบียบที่เกี่ยวข้อง แจ้งให้แก้ไขควบคุมกำกับดูแลไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำรอย นี่ครับ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการทุจริตอะไรต่างๆนี่มันก็มีเยอะนะ นะตอนนี้ก็ทางสตงก็ตรวจสอบสตงนี่เป็นหน่วยงานสำคัญนะ ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตถ้าไม่ซื่อนี่จบเลยนะเพราะคนมีหน้าที่ตรวจสอบเงินถ้าไม่สุจริตนี่จบประเทศเจ๊งอ่ะ อ่า อืมจานจิบไว้ยังครับยังครับเดี๋ยวต้องให้เรียบร้อยก่อนนะ แฟนคลับจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะเป็นกำลังใจให้พี่เด นะอะไรอ่ะชื่ออะไรวะเนี่ย มาแล้ว สามหัวหรืออะไรนะนะครับนะครับก็สวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยวมีโอกาสจะไปนะครับผมเคยไปสวิตนะ เรียกว่าจะเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ใหม่ นะครับพี่เดก็ชอบไป ที่ดินชื่อสี่คนมีคนหนึ่งตายต้องทำอย่างไรครับ ตายเสร็จก็ต้องเอาไปเผานะครับนะครับหลังจากนั้นก็ต้องยื่นคำร้องขอจัดการมรดกหลังจากนั้นก็ นะก็เอาทายาทที่ที่เขาตายอ่าคนตายไปแล้วก็ทายาทก็เข้ามาเป็นถือกรรมสิทธิ์รวมครับแค่นั้นเองครับ จุกรู นะครับมีอะไรก็ถามนะครับ อาจารย์ครับอืมอะไรเนี่ย อืมเดี๋ยวสักครู่นะอืม อืม กวนไล่ล่าโจ๊กตั้มมีหนาวถ้าปปชชี้ไม่มีมูลอ่าก็เป็นไปได้ถ้าหนาวก็อ่าก็ปิดแอร์นะนะครับ นะครับสบายสบายนะครับจุกรู อ่าสบายสบายนะครับ พี่เดก็ดูไปเรื่อยๆสนุกสนานนะอย่าไปคิดอะไรมากรายการพี่เดคือรายการให้ความรู้ใครมีความทุกข์อะไรก็เข้ามาให้ความรู้กันนะ เออ มีอะไรหมดเรื่องเนี่ย มีเรื่องอะไรเนี่ย นี่อะไรครับเอ่อทนายบอสพอล แจ้งความดำเนินคดีกับทนายตั้มผิดพรบคอมกรณีเรียกรับเงิน เจ็ดจุดห้า ล้านบาทพร้อมอวยพรฟิล์มรัฐภูมิขอให้โชคดี มันเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ ผิดพรบคอมอะไรกันไม่รู้ เราไม่รู้มีเรื่องอะไรกันนะฮะ อืม ก็ฟังข่าวไว้ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใคร อืม อืม อืมครับ อืม จุกรูนะครับ มีอะไรบ้างครับ อืม มีใครอยากถามอะไรไหมดูดิขอบคุณอาจารย์ที่ตอบคำถามคุณอัญญาพี่เดบิ๊กตำรวจจะได้กลับมาไหมผมชอบทำงานเร็วออกหมายถึงบิ๊กโจ๊กอ่ะ ก็ถามว่ามีโอกาสกลับมาไหมก็มี นะครับแต่ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่นะบิ๊กโจ๊กนะถามว่าคนเก่งมันก็เก่งนะ นะก็เป็นอินฟูสายตำรวจนะแกก็ให้สัมภาษณ์ทุกวันนะ นะ นะครับก็เป็นอินฟูสายตำรวจแสงจ้าทุกวันตอนนี้ก็เบียดมาก็มาบิ๊กเต่าก็เป็นอินฟูสายตำรวจก็แสงจ้า นะครับนะการตำรวจก็ต้องมีแสงต้องหิวแสงต้องหาแสงอ่ะ องค์กรจะได้ได้ดูดีเห็นผลงานบิ๊กโจ๊กแกก็ให้สัมภาษณ์ทั้งวันนะ บิ๊กเต่าก็เหมือนกันเพราะนั้นก็พอๆกันนะนะอย่าไปว่ากันเลยการมีแสงก็เรื่องดีอ่ะ ทนายมีแสงก็ดีทนายมีแสงก็ดีดีหมดนะครับพี่น้องครับ อ่าพี่เดไปเที่ยวเองหรือไปกับทัวร์ครับ ก็อ่าส่วนใหญ่ก็จะไปกับทัวร์แต่บางครั้งก็ไปเที่ยวเองยกเว้นประเทศไหนไปบ่อยก็เที่ยวเอง นะครับนะ ไปกับทัวร์มันดีอย่างหนึ่งเราไม่ต้องรับผิดชอบพอไปถึงแล้วก็หนีเลย ผมไปลอนดอนไปกับทัวร์นะพอลงเครื่องปุ๊บเพื่อนผมก็พาไปกินไวน์ไปอะไรต่างๆเข้าคาเฟ่ นะเพราะว่าผมมีเพื่อนอยู่ที่ลอนดอนเยอะ นะครับหลายคนเลยส่วนใหญ่เป็นเมียฝรั่งเยอะเลยบานพวกเมียฝรั่งเนี่ย เอฟ ซี พี่เดนะ ลงจากสนามบินปุ๊บนี่พาไปแล้ว นะเออผมก็หนีทัวร์เลยอ่ะ นะครับ นะแต่ไปกับทัวร์เนี่ยมันสะดวกครับเวลาเราไปดูหนังดูละครไปเข้าพิพิธภัณฑ์อะไรมันง่ายไปดู เจ เค โรลลิงไปพระราชวังไปอะไรมันง่าย ไปกินไปอะไรก็ง่ายแต่ว่ากลางวันเราอยากไปไหนแล้วก็ไปแล้วก็หนีแล้วเพื่อนเราก็ขับรถมารับเที่ยวทั่วลอนดอน เออลอนดอนเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ผมชอบมากเลยดูหรูหราดูดูมันไฮโซดีอ่ะ ดูเหมือนแบบเจ้าขุนมูลนายอะไรเงี้ยผมชอบ นะอ่านะครับ ตั้งทนายไปสู้คดีบัตรเครดิตหมดอายุความสิบเจ็ดปีจำเลยต้องไปศาลไหมครับอ๋อไม่ต้องนะครับมอบหมายทนายความเลยบัตรเครดิตอายุความแค่สองปีถ้าขาดอายุความแล้วก็ไม่ต้องใช้หนี้นะครับใครอยากจะได้ตัวแทนไปเจรจาหนี้หรืออะไรก็สอบถามมาได้ที่สำนักงานเรามีทีมงานพวกไปเจรจาหนี้นะทีมงานสืบทรัพย์ก็มีนะสืบทรัพย์บังคับคดียึดทรัพย์หาตัวลูกหนี้หาทรัพย์หาอะไรต่างๆติดตามพยานเรามีบริการเรามีทีมนักสืบมีอะไร ทีมนักสืบทีมอะไรต่างๆทีมเจรจา